สาธารณสุขอัปเดตยอดดับเหตุสู้รบ สิบห้า ราย ระดม เก้าสิบเจ็ด ทีม MCAT เยียวยาจิตใจชาวบ้าน นางสาวตรีชฎาศรีธาดาโฆษกกระทรวงสาธารณสุขสายการเมืองเปิดเผยว่า จากเหตุการณ์สู้รบระหว่างทหารไทยกับกัมพูชา โดยฝ่ายกัมพูชาก่อเหตุความรุนแรงก่อน ยิงถล่มเข้ามายังฝั่งไทยตามแนวชายแดนหลายพื้นที่ ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้ ต้องอพยพหลบหนีภัย ตกอยู่ในสภาวะที่หวาดหวั่นอันตราย ห่วงใยชีวิตและสวัสดิภาพของตัวเอง ลูกหลาน ญาติพี่น้องและคนใกล้ชิด นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีสาธารณสุข มีความห่วงใยอย่างมาก สั่งการทุกหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุข สธ ลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ สั่งการให้นายกิตติศักดิ์อักษรวงศ์อธิบดีกรมสุขภาพจิต ให้ส่งทีม MCAT ลงพื้นที่ณศูนย์อพยพกลุ่มเปราะบาง โรงเรียนวัดแขมเจริญ อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกา วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับทีม MCAT เป็นทีมช่วยเหลือเยียวยาจิตใจผู้ประสบภาวะวิกฤต สหวิชาชีพ ที่ให้การช่วยเหลือด้านสุขภาพจิต แก่ผู้ที่อยู่ในภาวะวิกฤต ซึ่งจะประเมินสภาพจิตใจ ระดับความเครียด ความวิตกกังวล หรือความเสี่ยงอื่น ๆ พร้อมให้ความช่วยเหลือต่างๆ การลงพื้นที่ดังกล่าวพบว่าทีม MCAT ลงพื้นที่ศูนย์อพยพกลุ่มเปราะบาง โรงเรียนวัดแขมเจริญพบว่าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มเปราะบาง ผู้ป่วยติดเตียงจำนวน สามสิบถึงสี่สิบ คน และกำลังอพยพมาเรื่อยๆ ขณะเดียวกัน พบเคสเสี่ยงภาวะซึมเศร้า หนึ่ง ราย เป็นผู้ป่วยติดเตียง แต่ญาติผู้ดูแลเสียชีวิตจากเหตุการณ์ไม่สงบ ทีม MCAT ได้ลงไปพูดคุยกับบุคลากรได้แก่ จิตแพทย์ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เดชอุดม และพยาบาล นักจิตวิทยาที่ศูนย์อพยพ แนะนำแนวทางการคัดกรองและส่งต่อหากพบเคสเสี่ยง ในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ทีม MCAT กำหนดลงพื้นที่อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษโฆษกสธฝ่ายการเมืองกล่าวว่า ทีม MCAT ในกระทรวงสาธารณสุขขณะนี้ที่พร้อมปฏิบัติงานในพื้นที่ประกอบด้วย เขตสุขภาพเขต หก สระแก้ว เก้า ทีม กรมสุขภาพจิต หก ทีม รวม สิบห้า ทีม เขตสุขภาพเขต เก้า บุรีรัมย์ ยี่สิบสาม ทีม สุรินทร์ สิบเจ็ด ทีม กรมสุขภาพจิต สี่ ทีม รวม สี่สิบเอ็ด ทีม เขตสุขภาพเขต สิบ อุบลราชธานี สิบเจ็ด ทีม ศรีสะเกษ ยี่สิบสอง ทีม กรมสุขภาพจิต สอง ทีม รวม สี่สิบเอ็ด ทีม รวมทีม MCAT ที่พร้อมปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ เก้าสิบเจ็ด ทีม ส่วนข้อมูลการบาดเจ็บและเสียชีวิต นางสาวตรีชฎากล่าวว่า จากรายงานล่าสุดเช้าวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม เวลา เก้า นาฬิกา พบว่ามีพลเรือนเสียชีวิต สิบสี่ ราย แบ่งเป็นศรีสะเกษ แปด ราย สุรินทร์ ห้า ราย อุบลราชธานี หนึ่ง ราย ผู้ป่วยวิกฤตอันตรายถึงชีวิตหรือเสียอวัยวะสำคัญ เจ็ด ราย ผู้ป่วยที่รอการรักษาอย่างรวดเร็ว สิบสาม ราย และผู้ป่วยมีอาการเล็กน้อย สิบเอ็ด ราย สรุปรวมทั้งสิ้น สี่สิบห้า ราย ในส่วนของทหารเสียชีวิต หนึ่ง ราย อันตรายถึงชีวิตหรืออวัยวะสำคัญ หก ราย ผู้ป่วยต้องการรักษาอย่างรวดเร็ว หก ราย และผู้ป่วยเล็กน้อย สาม ราย รวม สิบหก ราย สรุปรวมทั้งหมด หกสิบเอ็ด ราย สำหรับจำนวนผู้อพยพที่แอดมิดเข้ารับตัวไว้ มีศูนย์พักพิงชั่วคราวใน สี่ จังหวัด รวม สองร้อยแปดสิบ ศูนย์ รองรับประชาชนได้ สามแสน สี่หมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบ คน ขณะนี้มีประชาชนเข้าไปพักพิงแล้วจำนวน ห้าหมื่นแปดพันแปดร้อยยี่สิบเอ็ด คน